ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง BIG DAD กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผม ได้ของเล่นมาใหม่นะ เป็นเจ้าลัง snowpeak ขนาด 25 ลิตรนะครับ ลัง snowpeak แล้วก็ ของแต่ง วันนี้ได้สั่งของแต่งมาด้วยนะ นี่ครับ มีเจ้า เตา ในตำนานนะครับของ Soto หรือบางคนเรียกว่า Soto นะครับ เตาแมงมุม ตัวนี้ก็จะเป็นขาลัง snowpeak นะครับ นี่เป็นขาลัง แล้วก็มีเจ้าที่แขวนของด้านข้างนะครับ ที่ติดกับ ลัง snowpeak นะครับ เป็นตัวนี้ นี่แล้วก็มี เป็นเพจสำหรับใส่เตาแมงมุม นะครับ เป็นเพจของ Black Design นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น ฝาลัง เป็นฝาลังที่ใส่ เพจขนาด 1 unit ได้ ผมก็เลยสั่งมา เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าเจ้าลัง snowpeak เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะ
เลือกขนาด 25 ลิตร เพราะว่าเห็นจากที่เขาเคยรีวิวผมว่ามันใหญ่มันจุของได้เยอะ
ก็ มีคู่มือ สายญี่ปุ่น โอเคครับ ร้านนี้ห่อมาดีนะครับ ครับ ร้านนี้ห่อมาดี มีซับ กันกระแทกมาให้ ก็เป็นไปตามคาดนะครับ จากที่กะในสายตาดูในคลิป ดูในอะไรเรื่องขนาด โอเคเลยครับ ผมว่าถ้า 50 ลิตรนี่ต้องใหญ่กว่านี้ ต้องแบบว่าโอเคแบบยังไงอะใหญ่กว่านี้เยอะเลยอะ
นี่นะครับ ก็มีตัวล็อก นี่นะครับ ล็อกแยกออกได้ สวยงามครับ สวยงาม ของมันต้องมีครับผู้ชม ให้เพื่อนๆชมแล้วก็ใส่อุปกรณ์เสริมว่ามันเล่นกับอุปกรณ์เสริมได้ยังไงบ้าง ใส่อะไรได้บ้าง แต่บอกเลยนะว่าไอตัว Snowpeak ตัวเนี้ยของแต่งโคตรเยอะ
โอเค เดี๋ยวผมจะ ไปชิ้นอื่นต่อไปเลยเนาะ เดี๋ยวเราไอ้เรื่องไว้ยังไง เดี๋ยวเราค่อยมาประกอบกันทีหลัง มาตัวนี้เลย ขาลังของมันต้องมี เห็นในรีวิวก็สวยดีนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ มีตัวนี้ เป็นบานพับแล้วก็ไม้ นี่ครับ มันก็จะเอามา ประกอบกัน
เดี๋ยวเรื่องประกอบค่อยไปว่ากันอีกทีเนาะ แต่ก็โอเคครับวัสดุ
900 ไม่แพงครับ คุ้ม สวยงามเรียบหรู นี่มันโอเค เนี่ยครับ ต่อไปก็จะเป็นเจ้านี่เลย ฝาลัง
โอเคแพ็กเกจดูดีครับ มีกระเป๋ามาให้ด้วย
ของ TNR Camping TNR เนี่ยผมเห็นนะ จะทำของแต่ง ที่เกี่ยวกับ Snow Peak หลายชิ้นหรือว่าแทบจะทุกชิ้น สวยงามครับ แน่นหนาอยู่แล้ว แล้วก็ตัวนี้คือ 0.5 unit 2 แผ่นก็เท่ากับ 1 unit สวยงาม เนี่ยเดี๋ยวมันจะเอาไว้ turn ฝาลัง เนี่ยครับ มันจะ turn ใส่ได้พอดี เดี๋ยวผมจะเอาเจ้า เตาแมงมุมและพร้อมเพจ ที่ใส่เตาแมงมุมเนี่ย มาใส่เอาไม้ออกแล้วก็เอาเพจใส่ไป กระเป๋านี้ก็วัสดุดีมากครับ สุดยอด คุ้มราคาครับ นี่แล้วก็ตัวต่อไปนี่ครับขาดไม่ได้ครับ เตาในตำนาน เตาแมงมุม
ต้องมีคู่มือ
กลางออกมา ครับมาต่อกันครับพอดีเมื่อวานเกิดเหตุอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับ ก็เลยต้องมาถ่ายกันในวันถัดมานะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาวัดขนาดลังกันเลยนะครับว่ามันจะมีความ ยาวความกว้างความสูงกันเท่าไหร่นะครับ มาดูกันครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะวัดด้านกว้างก่อนนะครับ ด้านกว้างอยู่ที่30เซน พอดีเป๊ะเลยนะครับ มาด้านความยาวกันบ้างวัดเฉพาะตัว ลังด้านในตัวลังก่อนนะครับ ไม่รวมหูจับ วัดขนาดลังได้ 42 พอดีเป๊ะนะครับ อันนี้จะวัดรวมหูนะครับ ความกว้างทั้งหมด อยู่ที่ 52 เซนนะครับ ความสูง วัดเฉพาะลัง 20 เซนพอดีเป๊ะเลยนะครับ ถ้าวัดจากพื้นจะอยู่ที่ 21 เซน โอเค เดี๋ยวมาดูตอนเรากางออกนะครับ ปลดล็อกเรียบร้อยเนี่ยครับ เวลากางออกก็จะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ ล็อกให้เรียบร้อย ด้านกว้าง จะอยู่ที่ 50 เซนพอดีเป๊ะนะ เวลากางออกแล้ว ความสูงก็เท่าเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ทีนี้เราจะมาดู <coughs> ตัวล็อกด้านข้างของเจ้าลัง Snow Peak กันครับ เพื่อนๆน่าจะสังเกตเห็นนะครับ นี่คือตัวล็อกเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะเป็นร่องเพื่อเวลาเรากางออกมันจะอ้าเห็นไหมครับ อันนี้เวลาเรากางออกก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ลักษณะอย่างนี้เห็นไหมครับ เห็นนะครับเพื่อนๆ เวลาเราจะล็อกพอเรากางออกเสร็จแล้วต้องล็อกนะครับ คือถ้าไม่ล็อกเนี่ยโอกาสที่มันจะพับกลับเข้าสู่สภาพเดิมเนี่ย เวลาเรา turn แผ่นเพจหรืออะไรนะมันจะเกิดการหล่นได้ เราต้องล็อกก่อนทุกครั้งนะครับ การล็อกก็คือการทำอย่างนี้เห็นไหมครับเนี่ยจะมีตัวล็อกของเขา ตรงนี้สังเกตนะครับ มันจะเป็นคล้ายๆเดือย เล็กๆนูนขึ้นมา เราก็เอาทำการ เวลาอ้าสุดนะครับ แล้วค่อยล็อก เนี่ยครับ ก็จะใส่เข้าไปตรงนี้ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับคือการล็อกละทำทั้งหมดทั้งสองด้าน ด้านละ2ตัวก็คือทั้งหมด4ตัวนะครับ เนี่ยมันก็จะขยับไม่ได้ ถ้าเราล็อกด้านนู้นด้วย มันก็จะล็อกเห็นไหม เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะไปติดไปล็อกกับตัวนี้ เนี่ยนะครับ เวลาปลดล็อกก็คือดึงยกนิดนึง แล้วปล่อยให้มันห้อยลงมานะครับ เนี่ยนะครับ ยกปล่อยให้ห้อยทั้ง4ด้าน แล้วก็หุบเข้า เห็นไหมครับ มันจะสไลด์เข้า ตัวนี้ติดโอเค นี่นะครับ ลักษณะ เห็นไหมครับ มันจะอ้าอย่างนี้ โอเค เสร็จปุ๊บ ก็ล็อกเหมือนเดิม ง่ายๆครับ มีข้อสังเกตอยู่อย่างเนี่ย ไอตัวหูจับเนี่ย ไม่ต้องตกใจนะครับ ว่ามันไม่แน่น จริงๆแล้วมันเป็นมาจากทางผู้ผลิตเขาออกแบบมาเพื่อความยืดหยุ่น คือถ้าสนิทปุ๊บ ไอตัวนี้มันจะขยับเขยื้อนไม่ได้ ตัวล็อกเนี่ยนะ เนี่ยสังเกตดูเห็นไหมเนี่ยผมจับบีบไว้เนี่ย ถ้ามันแน่นปุ๊บ มันก็ต้องมีการให้ตัวเพื่อที่ว่าตัวล็อกตัวนี้ที่มันจะยืดสามารถยืดขึ้นยืดขยับขึ้นขยับลงเนี่ย ได้เป็นอิสระ เห็นไหมครับ โอเค เราจะมาดูมิติภายในกัน ดูด้านใน อันนี้เดี๋ยวให้ดูด้านข้างก่อน นี่นะครับ Snow Peak จะมีตาตรงนี้ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เขียนว่า Snow Peak นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น น็อตขันไว้ ตัวนี้ก็จะเป็นคล้ายๆบานพับ เนี่ยนะครับ ดูด้านใน ด้านในก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ เวลาอ้าออก เนี่ยเวลาอ้ากลางออกมาก็จะเป็นบานพับเป็นอย่างนี้นะครับ ลักษณะ วัสดุหูจับตัวนี้จะเป็น ไม้ที่เรียกแบมบูก็คือไม้ไผ่นั่นนะครับ ไม้ไผ่อัดประสาน โอเคครับ ของจริงสีสวยนะครับ สีสวย ข้างกล่องนี้ก็จะเป็นมีรู เป็นรูยาวๆอย่างนี้สามารถใส่อุปกรณ์เสริม เนี่ยนะครับที่ผมใส่ไว้เดี๋ยวมาดูกันตัวนี้ นี่นะครับ เนี่ย สามารถยึดบาร์ เอาไว้แขวนของด้านข้างนี่นะครับ นี่เห็นไหมครับผมได้แกะอุปกรณ์เสริมทั้งหมดที่จะเอามาแต่งลังเจ้า Snow Peak เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองว่า เจ้าตัวนี้เวลาประกอบ ของแต่งใส่ของแต่งเข้าไปแล้วเนี่ยหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ครับ <coughs> เป็นขารองลังนะครับ นี่ครับของยี่ห้อตัวนี้นี่นะครับเป็นไม้นะครับ วัสดุเป็นไม้ เดี๋ยวเราจะเอามาลอง turn เจ้าลังดู นี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะวางซ้อน turn โอเค ตอนนี้ <coughs> เดี๋ยวเราจะอ้า ถ้าเราอ้ามันก็จะ เป็นลักษณะนี้นะครับ กางออกอ้าออกกางออก แล้วก็ล็อก นี่นะครับ เราก็ล็อกให้เรียบร้อยทั้ง4ตัว เนี่ยโอเคไม่ดิ้นแล้วครับ แล้วก็วางซ้อน จะมีร่องอยู่ของมันพอดีนะครับ โอเคพอ balance เสร็จแล้ว <coughs> ตัวนี้จะอ้า หรือไม่อ้าหรือจะปล่อยไว้อย่างนี้ก็ได้หรือจะกางออกก็ได้ ของแต่งชิ้นต่อไปครับจะเป็นเจ้าตัว ตัวนี้ครับเพลท ของ TNR Camping เรียบร้อยนะครับก็ประมาณนี้ <coughs> แล้วผมก็มีของแต่งอีกตัวหนึ่งก็คือไอตัวเพจเพื่อที่จะเอามาใส่เจ้าเตาแมงมุมคือเวลาไปแคมป์เนี่ยผมจะทำเจ้าลัง Snow Peak ตัวนี้เป็นเคาน์เตอร์ drip กาแฟก็คือจะมีเตาแมงมุม ครับแล้วก็ เซตกาแฟอุปกรณ์กาแฟใส่ในช่องนี้ ครับนี่นะครับ เจ้าเพจ เตาแมงมุมของเรานะครับนี่ตัวนี้นะครับ ขนาด1 unit นะครับอันนี้สามารถไปใส่โต๊ะ Snowpeak ก็ได้หรือโต๊ะอะไรก็ได้ที่เป็นรองรับขนาด1 unit นะครับ นี่ครับผมก็จะมาใส่ turn บนนี้ โอเคครับนี่ครับเคาน์เตอร์ drip กาแฟ แล้วเจ้านี่ครับ <coughs> Soto หรือว่า Soto ก็ใส่ไป โอเคครับ ตัวต่อมาครับตัวนี้จะเป็นบังลม เป็นบังลมนะครับ นี่ครับตัวบังลมของ ยี่ห้อนี้นะครับ ใส่ไป โอเค นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเอากามาวางนะครับ นี่ครับโอเค ครับแล้วก็เอาพวก อุปกรณ์ ที่ทำกาแฟดริปกาแฟใส่ไปด้านข้างนะครับ นี่ก็จะมีเจ้านี่ <coughs> เจ้าไฟโกซีโร่นะครับก็สามารถแขวนที่ บาร์ด้านข้างได้ นี่นะครับ โอเค แล้วก็ <coughs> จะมีเจ้าตัว เขาเรียกอะไรเสา โคมไฟ ตัวนี้นะครับก็สามารถ ยึดได้นะครับ เสาโคมไฟ เราก็ทำการใส่เข้าไป แล้วแต่สไตล์เพื่อนนะครับจะแต่งอะไรก็ได้นะจะใส่อะไรจะยังไงก็แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มัน นี่นะครับ ก็เอาเสา แขวนไป นี่ครับแล้วก็เอา เจ้า ไฟโกซีโร่แขวน ก็เท่ไป อีกแบบหนึ่ง นี่นะครับ นี่ครับ สวยงามครับผู้ชม เดี๋ยวแพนกล้องให้ดูหน่อย มองไม่เห็นเห็นไหมครับ เสาไฟโกซีโร่นี่ โอเคครับเดี๋ยวหันด้านข้างให้ดูนะครับ หันด้านข้างให้ดู นี่ครับเป็นไง นี่นะครับ นี่ก็เป็นโหลดริปกาแฟ ใส่ ด้านข้างนี่ใส่ได้เยอะนะครับผู้ชม ใส่ได้เยอะหรือข้างบนเนี่ย <coughs> เราจะกางออกก็ได้ ครับก็มาสรุปกันเลยนะครับ ก็สำหรับผมนี่ในความคิดผมคิดว่ามันคุ้มค่านะครับกับราคา เจ้าตัวนี้ขนาด 25 ลิตร ราคาอยู่ที่ 3,000 เกือบ 4,000 นะครับที่ผมได้มา ส่วนเจ้าตัว <coughs> ของแต่งอื่นๆนี่ก็ โอเคนะครับ แล้วแต่ใครจะชอบนะครับว่าจะแต่งสไตล์ไหน ยังไงก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย เดี๋ยวผมจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ครับ Gold Zero นี่นะครับ กับ ของแท้กับของปลอม ของแท้กับของก๊อปเนี่ยจะต่างกันยังไง ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ